สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของจังหวัดชัยภูมิที่น่าสนใจรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ไตรภาคีนะฮะสร้างศาลหลักเมืองและก็หอชัยภูมินะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ แต่วันนี้ผมมีแค่ 2 แบบนะครับ จริงๆก็จะเป็นแบบเจ้าพ่อพญาแลแบบนี้นะครับ มีหลวงปู่จือนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพร แล้วก็ยังมีหลวงพ่อทองวัดพระพุทธบาท เขายายหอมนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ แต่ในกล่องเนี่ยก็ยังจะเขียนอยู่นะครับ ว่าเป็นเนี่ยนะหลวงพ่อทองนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงปู่จือนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเรามาดูที่เป็นแบบ ของเจ้าพ่อพญาแลก่อนนะครับ เดี๋ยวฟังประวัติสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับเท่าที่ผมศึกษาค้นคว้ามานะครับ เพื่อนๆก็คือเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2558 เวลาสัก 8:30 นเนี่ยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในขณะนั้นก็คือท่านวิเชียรจันทรโณทัยนะครับ ก็จะเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ แล้วก็มีพระครูวีรชัยสุนทรนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ หอชัยภูมิเนี่ยชาวชัยภูมิเขาได้พร้อมใจกันสร้างขึ้นนะครับ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการเลยนะครับ โดยสั่งหินแกรนิตสีเหลืองนะครับ มาจากประเทศอินเดียนะครับ มีเป็น2ท่อนนะครับ ท่อนแรกเนี่ย ก็สูงประมาณสัก4เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ประมาณ2เมตร ท่อนที่2เนี่ยสูง10เมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สัก 1.5 เมตรนะครับ เมื่อรวมจากฐานถึงยอดเนี่ยก็จะสูงอยู่ประมาณสัก23เมตรนะครับ ฐานนี้จะเป็นหินแกรนิตสีเหลืองนะครับ ส่วนยอดสุดเนี่ยก็จะประดิษฐานด้วยพระปรมาภิไธยย่อภปรของในหลวงรัชกาลที่9 แล้วก็พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ แล้วในตอนที่การสร้างหอชัยภูมิเนี่ยก็เลยได้ ทำวัตถุมงคลขึ้นมา3ชิ้นนะครับ ก็เลยเรียกว่าไตรภาคีนะครับ ก็คือ3อย่างนะครับ ก็มีพ่อพญาแลนะครับ หลวงพ่อทองแล้วก็หลวงปู่จือนะครับ วันนี้ผมนำให้ชม2อย่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็นเจ้าพ่อพญาแลเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ก็เป็น รูปของท่านเจ้าพ่อพญาแล ครึ่งองค์นะครับ แบบนี้นะแล้วก็มีหมายเลขต่อกำกับทุกเหรียญนะครับ อย่างเหรียญนี้ก็หมายเลข3289อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านอีกด้านนึงก็จะเป็นโค้ดนะครับ ก็อารมณ์เหมือนเป็นหลักเมืองที่ปักอยู่บนฐานนะครับ เพื่อนๆเนี่ยนะครับ นี่ ดูนะครับ สวยคมชัดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง นะฮะนี่ฮะตรงนี้สำคัญก็คือเป็นห่วงเชื่อมอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือนำห่วงมาเชื่อมติดอีกทีไม่ได้ปั๊มออกมาเป็นแบบมีหูเลยนะครับ ก็เอาห่วงมาติดภายหลังนะครับ ถึงเรียกว่าห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เม็ดตาของเจ้าพ่อพญาแลนะครับ แกะลายได้สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยนะ ดูตรงเสื้อผ้าเนี่ยนะครับมีเม็ดกระดุมเม็ดหนึ่งตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อความตรงนี้นะครับก็จะบุนะครับว่าเป็น เนี่ยนะครับเจ้าพ่อ เนี่ยนะครับพญาแลนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับเพื่อนๆก็นะโมพุทธายะนะครับก็คือพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แล้วก็จะมีพศนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ2558เนี่ยนะครับ ก็ประมาณ9ปีที่แล้วนะครับ 8-9 ปีก่อนนะครับแล้วก็มี วัตถุประสงค์ของการสร้างเขียนไว้นะครับเนี่ยนะเนื่องในวาระนะครับ โอกาสสร้างเนี่ยนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ และหอชัยภูมิเนี่ยนะครับ เนื้อผิวเหรียญก็จะมีเส้นสายฝนขนแมวเนี่ยวิ่งจากบนลงล่างเป็นเส้นๆเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมฮะเห็นนะครับ อายุพระก็ประมาณเกือบ10 ปีละนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เป็นหลวงปู่จือบ้างนะครับ หลวงปู่จือเนี่ยก็จะเป็นเหรียญแบบ ไม่ได้เจาะ ห่วงนะครับเห็นไหมฮะเป็นอย่างนี้หันข้างอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็มีโค้ดมีเลขเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะก็คือ ด้านนี้นะครับของหลวงปู่จือจะเป็นด้านซ้ายมือของเรานะครับเนี่ยนะฮะจะเป็นเหมือนหลักเมืองปักอยู่บนฐานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมายเลขนะครับอันนี้ก็คือ2899นะครับ เนี่ยนะฮะ หน้าหลวงพ่อก็จะยิ้มดูแบบใจดีมากเลยนะเห็นไหมฮะสายตาแบบมีเมตตามากๆเลยนะครับ นี่นะ แกะบล็อกได้สวยนะครับนี่ลายผมนะ เนี่ยก็เป็นเส้นขนแมววิ่งอยู่บนพื้นแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะจากบนลงมาล่าง นี่จีวรนะครับ คมชัดนะ แล้วก็มาดูข้อความกันนะครับเพื่อนๆนี่ข้อความก็เขียนว่า เห็นไหมฮะพระอาจารย์จือนะครับ พันธมุตโตนะครับนี่นะ เนี่ยนะครับพระอาจารย์จือนะเนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะ เป็นยันประจำตัวของหลวงปู่จือแล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารของพระสายพระป่าพระธุดงค์นะครับเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นยันจุดๆๆเนี่ยนะที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่จือเลยนะครับส่วนล่างสุดก็จะมีพศที่สร้างนะครับก็คือ2558นะครับ เนี่ยนะฮะแล้ววาระที่สร้างก็คือเนื่องในวาระ โอกาสนะครับสร้างศาลหลักเมือง และหอชัยภูมินะครับเนี่ยนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะเดี๋ยวเราลองไปดูด้านข้างของทั้งคู่เลยดีกว่า แต่เป็นคนละแบบกันนะอาจจะตัดเหมือนกันหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ส่องนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมกันแล้วกันนะครับนี่นะ ก็จะมีหักๆนะของหลวงปู่จื่อนะครับอยู่ขวานะขวามือเรานะเห็นไหมหักนิดนึง ส่วนอันนี้เป็นของเจ้าพ่อพญาแลนะครับก็น่าจะเป็นทองแดง ลมออกน้ำตาลม่วงๆนะครับเนี่ย มันจะตัดขาดได้มากกว่าคมกว่านะครับเนี่ยนะฮะ ถ้าของหลวงปู่จื่อจะมีหักๆนะ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่หลวงปู่จื่อหักๆนะ ดูของหลวงพ่อพญาแลก็จะคมกว่า นะครับ ก็มีโอกาสลองหามาใช้ดูนะครับทั้งสองท่านก็คือ เป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือของชาวชัยภูมิอยู่แล้วนะครับหลวงปู่จื่อท่านก็สร้างน้ำสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเมืองนะส่วนท่านเจ้าพ่อพญาแลเนี่ยถ้าจำไม่ผิดท่านก็คือเหมือนเป็นเจ้าเมืองของเมืองชัยภูมิในรุ่นเก่ามาก่อนนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญรุ่นไตรภาคีสร้างศาลหลักเมืองและหอชัยภูมิปี 2558 นะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามบ้านสวนลุงติ่งมาตลอดนะครับเพื่อนสวัสดีครับ